สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็ จะเอาแมคโครมา ทำทางนะครับ เพื่อจะลงไปเอา ดิน ที่บ่อนะครับ มาซ่อมแซมทางก่อนนะครับ ก่อนจะลงหน้างาน ขุดดินนะครับ อ้าวรับหน้าที่โดยวันนี้น้องน้ำแดงครับ เอาเลย ล้อลอยแล้วนะครับ เป็นงานซ่อมแซมทางนะครับ เพื่อจะ ไปที่บ่อดินนะครับ ขยายทางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อจะเอารถดำลงไปเอาดินนะครับ เดี๋ยวเราเกลี่ยไว้เสร็จก็จะเอารถไถมาทำให้มันเรียบๆนะครับ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศ บ้านนอกเหมือนเดิมนะครับ เล่นท่ามกลางธรรมชาติสวน ข้างบ้านนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับ ทุกการติดตามของทุกคน คือกำลังใจของ พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบในการ ทำคลิปของ ช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ จะพยายามให้มันเป็นเสียงที่ธรรมชาติที่สุดนะครับ ในสมัยวัยเด็กเราเล่นกันแบบไหนก็ผมก็พยายามทำให้มันเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ หลังจากที่แมคโคร ขุด ทำเสร็จก็จะเอารถไถนะครับมาดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดทางไปเอาดินอยู่ตรงโน้นนะครับ สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ ช่างติ๊กก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามช่องของเรา ช่องเล็กๆครับเป็นช่องน้องใหม่ครับ ผมสัญญาว่าจะทำ รถดัม รถ พ่วง ถ้ามีเวลานะครับจะทำขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อให้ FC ได้ดู รถที่หลากหลายครับ หลายยี่ห้อหลายรุ่นครับ ตอนนี้วิกเตอร์ของเราก็ได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอารถไถมาดันต่อเลยนะครับ นี่รถไถเราก็ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ทางของเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ทางเรากว้างใหญ่ พอที่จะเอารถดำลงไปเอาดินได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องช่างติ๊ก Model ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ